สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เชคแชมป์ มอเตอร์ Channel นะคะ วันนี้ก็พบกับแปมและพี่ปอนเช่นเคยค่ะ
ครับผมวันนี้เรามารีวิวหัวลากเดก้า นะครับ
270
270นะครับ คันด้านหลังของแปมนี่เลยนะครับ
ใช่แล้ว
คันนี้ก็เพิ่งเก็บงานสีเสร็จ ก็ยังเหลือเก็บงานนิดๆหน่อยๆนะ
เดินนิดหน่อย
ครับคันนี้เป็นตัวอย่างนะให้ดูนะครับ
ค่ะ
เผื่อลูกค้ากำลังหาหัวลากราคาไม่ถึงล้าน
เบาๆใช่แล้ว
นะครับ นี่คันนี้ปีไหนของแปม
สำหรับคันนี้นะคะเป็นเดก้าสะ270แรงนะคะ เกือบพูด300กว่าแล้วไม่เล่าเมื่อกี้
300เรามีแต่ฮีโน่หรือเปล่า
ฮีโน่มีแต่ฮีโน่นะคะคันนี้เป็นเดก้า270แรงนะคะรถปี47ด้วยกันนะคะราคาหน้าร้านนะตอนนี้นะเป็นราคาแบบว่าตัดเลยตัดหน้าที่นี้หมายถึงว่า
นะครับ
หนูเก็บ งานให้ประมาณนี้แหละ
นี
ราคาก็อยู่ที่ 890,000 บาท
่ สวยๆ ตามนี่เลยตามป้ายเลย
ใช
นะค่รับ890,000นะปี47 ยางเดิมนะแต่ยางสภาพดีติดรถนะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะก็เราก็จะแต่งหล่อให้แบบนี้นะก็คือ1แหละ ชายล่าง 2แหละ
ครับ แก้มเงา
ก็คือแก้มเงา
นะครับคันนี้ก็คืออาบน้ำหัวใหม่
นะคะ อาบใหม่เลยเหรอ
อาบใหม่ครับอาบใหม่ สีเดิมเป็นสีเหลืองแหละ แต่ก็ยังทำเป็นสีเหลืองเหมือนเดิม
เพื่ออะไรเพื่ออะไรพี่ลูกค้าถามว่าพี่ทำสีไม่น่าทำสีเร็วเลยอ่ะผมก็อยากได้สีขาวเหมือนกันนะอะไรแบบเนี้ย
โอ้บางคันก็มีสีขาวเลยนะ
มีนะคะลูกค้าสีขาวเราก็มีนะณตอนนี้ที่พร้อมขายเลยนะคะก็จะมีคันนี้1คันแล้วก็จะมีคันที่อยู่ด้านหน้าอีก2คันแล้วก็รออีกเก็บงานอีกประมาณคันถึง2คัน
ครับมีคันหนึ่งที่ไม่เหมือนใคร
นะคะแต่ว่า คันไหน
สีเทาลำโพงคันหนึ่ง
สีเทาเออเรานั้นเราขายไปแล้วนี่
ใช่เหรอ
ขายหรือยัง
ยังเพิ่งเก็บงานเสร็จ
หรอ
จำไม่ได้อีกแล้วตัวเองขายรถเองแท้ๆนะนี่สวยๆนะให้ดูสวยๆนี
ทุกวันนี้นี่ขายรถยังแบบว่าหลงหลงลืมลืมหน้าลูกค้าอยู่เลย
่
เพิ่งมาจำไปเมื่อกี้กลับมาอีกทีจำไม่ได้แล้ว
บางวัน ไหว้ลูกค้าสองรอบก็มี หลงจำหน้าไม่ได้
อ่ะ สิ่งที่เหลือนะคะก็คือจะมีตรงนี้ ที่เรายังไม่ได้เก็บสีให้นะคะ
เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นี่เองครับราวข้าง
จริงเหรอ
ใช่ครับทำเสร็จเมื่อกี้นี่ทำให้ทรงเดิมเนี่ยแบบคล้ายๆทรงเดิมแล้วกัน นี่รอเก็บสนิม
อ่ะแล้วตรงเนี้ย
อันนี้ท่อกันขโมย เติมน้ำมันกันขโมย
ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้แบบสั้นเหมือนเดิม
สั้นก็ตัดลงเหมือนเดิม
ทำได้ใช่ไหม
ได้นี่ท่อไหมเดินให้ใหม่เลยท่อ
อ๋อ
นี่สวยไหม
โอ้ยสวยอ่ะเหมือนทำเพิ่งทำปะ
ทำขึ้นใหม่ครับเพราะว่าตอนมารุ่นนี้มันมาเป็น ด้านหน้า
ด้านล่างด้านหน้า
ออกด้านหน้าเป็นรถวิ่ง
อ๋อด้านหน้าตรงนู้น
น้ำมัน ออกด้านหน้ากันชนก็เลยไปเดินให้ใหม่เลยนี่
อ๋อ
เห็นไหมสวยไหมสแตนเลส
แล้วคันอื่นล่ะแล้วคันอื่นล่ะ
คันอื่นก็ ทำเหมือนกัน
ทำเหมือนกันเลยใช่ไหม
ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันเลยนี่ ส่วนยาง
ดีนะดีเลย
ก็มียาง
บางเส้นเท่านั้นแหละ
ใช่ไหมเป็นยางแท้นะยางแท้บ้างยาง หล่อดอกบ้างนะปนๆกันไปอันนี้หล่อครับหล่อ
อันนี้หล่อปะอันนี้หล่อ อันนี้หล่อดอก
แต่เจ้านี้เขาใช้ยางไฟโตนเลยนะ นี่อันนี้ก็เหลือเก็บงานพวกไฟแบตเตอรี่ เช็คแอร์นะครับติดฟิล์มให้นะ
ใช่แล้ว
นี่ราคาก็ย่อมเยา
ค่ะก็สำหรับเดก้า270นะคะราคาหน้าร้านนะตอนนี้ราคาแบบตัดเลยนะคะ
นะครับ
ราคาลดสุดๆเลยก็อยู่ที่ 890,000 บาทงบออกอยู่ที่ 100,000 บาทนะคะลูกค้าค่างวดที่ผมคิดไว้นะ48งวดอยู่ที่ 26,000 นะคะแต่ถ้า60งวด5ปีเนี่ยอยู่ที่ 22,000 นะคะราคาเบาและค่างวดน้อยส่งน้อยมาก
งบ100,000 บาทนะครับ
ใช่ใช่
ไม่เกินนี้จ่ายค่าประกันนะ ประกอบกลุ่มประกอบการก็มีให้เช่าเนาะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าท่านใดเป็นเขาเรียกว่าไง เถ้าแก่น้อย เถ้าแก่น้อยไม่มีประกอบการก็ วงเงินที่เราแจ้งไปนะคะรวมทั้งประกันและประกอบการไปในตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ
คือออกไปคือ
พร้
มีทะเบียนพร้อมวิ่งเลย
อมไปวิ่งงานเลย ใช่
นะครับนี่ให้ดูสวยๆไหม
ขอดูแอบดูขอแอบดูภายในหน่อยว่าเก็บหรือยัง
รถพระ
อ๋อเก็บแล้วจ้า
ดูภายในนิดหนึ่งนะ นี่ ภายในครับ เบาะนี่คือเอาไปหุ้มมันนะครับ
เอาตอนนี้พี่ก็ทำเงาเหรอ
ชุดเงา
เพิ่งเห็น
ต้องใส่ให้ครบ ให้ครบนะ มันจะได้แบบ ดูแบบ เต็มนะ
ดูสวยงาม
นี่
ตรงนี้ก็เป็นเงาให้
ใช่มันเป็นชิ้นเดียวกัน นะครับ นี่
อ่ะ
ถ้าราคาตัดสดลงได้อีกไหมเนี่ย
นิดหน่อยบอกเลยว่านิดหน่อยค่ะลูกค้าเพราะว่าราคานี้ก็เป็นราคาเก็บงานให้ด้วยเนาะแค่เรายังไม่ได้เปลี่ยนยางเฉยๆ
ครับ
นะคะ
มาฟังเสียงเครื่องนิดหนึ่งไหม
จะมันสตาร์ทได้ใช่ไหม
สตาร์ทได้เลยนะครับ
ได้ เพราะกลัวอย่างเดียวคือแบบว่าต้องให้คนมาพ่วงแบตให้
<laughs> แค่นี้มีไฟนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างแคทซีสวยๆนะเดี๋ยวนิดนึงนะ ให้ดูแคทซีดิสวยดีนะ เนี่ยเครื่อง
พอไหม
ฝาแดงครับเนี่ย โอเคสตาร์ทเลย
ถามว่าไมล์รถปี47เท่าไหร่นะคะลูกค้า ทิปบีแล้ว
ก็ต้องล้านแน่นอน
<laughs> ทิปบีแล้วบอกเลยว่าทิปบีแล้วนะคะ
ล้านมีแน่นอน นะครับ
นี่ เนาะ
เสียงดังมากเลยนะ
ดังมากเลย
ไม่มีท่อพัก ไม่มีท่อพักอ่ะ
แท่นมันติดมากคือแบบแค่เหยียบไปนิดเดียวคือแบบปื๊ดไปเลยอะ
อ๋อคันเร่งมันค้าง <laughs> ต้องแก้ใส่คันเร่งหน่อยคันเร่งมันค้างเมื่อกี้เนี่ย
โอเค
นี่ไม่มีท่อพักพักกลางไม่มีเราเดินตรงเลยนะ
มันก็เลยเสียงดังนิดนึงใช่ไหม
ใช่ครับ นี่ หัวลาก ตัวนี้ก็เดก้าก็มี270 นะ
มีหลายคัน ใช่ค่ะ
มีหลายคันเลย
ใช่
ส่วนฮีโน่เมก้าตัวนี้ก็มีอยู่2คัน320นะครับ มีคันนี้ก็ รอปล่อยนะ
ใช
คันนี้ก็
่
ชุดเดียวกันคันนี้ทำสีเป็นสีขาวลูกค้าก็จองแล้ว นี่ก็ไปตรวจสภาพ นะครับนี่เข้าประกอบการเรียบร้อย
แล้วก็นะคะสำหรับคลิปที่แล้ว น่าจะคลิปที่ว่าเราทำ รีวิวรถการ์ดเนาะ
รถการ์ด ครับ
รถการ์ดนะคะซึ่งที่อันนี้เป็นลูกค้าที่ตามมาจากช่อง YouTube นะคะก็มีการตัดสดไป
ครับ นี่นี่กำลัง
แล้วก็เก็บงานให้ประมาณนี้เลยอย่างที่เราแจ้งไว้
ใช่ครับ กำลังเนี่ยทำแอร์อยู่เลยตัวเนี้ย
ใช่
นี่ก็เปลี่ยนยางแล้ว
เปลี่ยนแล้วค่ะ
แบตเตอรี่เก็บไฟเรียบร้อยแล้ว คันนี้มีแถมด้วยนะ
อะไร
แถมระบบดัมด้วย
โอ้ใส่แล้ว
กำลังจะใส่ให้นะ
ใช่เพราะว่าลูกค้าวิ่งหางเซมิดำ
แถมระบบดัมให้ด้วยของ 3 ลิตรด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นี่ทำแอร์ให้ด้วยนี่ช่างกำลังทำเช็คแอร์
ช่างกำลังทำแอร์ให้
นี่ รถการตอนนี้ก็มีอยู่หลายคันเลย
ใช่ค่ะ
นะครับมาเลือกดูได้นะครับท่านใดสนใจรถบรรทุกมือสองสภาพดีนะ มาดูได้ที่เช็คแชมป์มอเตอร์นะครับ
สาขาระยองนะคะซึ่งตอนนี้สาขาระยองมีรถค่อนข้างเยอะเยอะแบบเยอะมากเลยนะคะลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าท่านใดหาหัวลาก ISUZU 320 แรงของเราก็มีนะมีเป็นหัวขาวหัวหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นคันนั้นปะ
คันนี้เอ่ย คันนี้เหรอ
ใช่ไหม
หูเหลืองดิ
ใช่ไหมใช่ 3ยี่หรือเปล่า
อันนี้หัว ไม่แน่ใจบางครั้งก็ช่างติดสติ๊กเกอร์ผิด นะนี่คันนี้ก็
หันไปเห็น3ยี่ไง
อ๋อนี่มีอยู่นะเมื่อกี้ยังบอกว่าไม่มีเลยเมื่อกี้นี้
เรามีหัวขาวหัวหนึ่งปี46นะคะซึ่งปี 46เนี่ยราคาที่เปิดไว้จะราคา
อ๋อ
980,000 บาทนะคะ
คันนี้ก็รออะไรอยู่นะ
27
27เหรอ
ใช่
อ้าว
ช่างติดผิดนะจ๊ะคันนี้ลูกค้า
27 นะ
คันนี้เราเก็บงาน
ครับผมนี่ชุดเดียวกันรถชุดเดียวกันเลย
ใช่
นะครับ
แล้วก็คันนี้ก็รถการ์ดเราก็รอเก็บงานเพิ่มนิดหน่อยคันที่เราบอกว่าเรารอขายเราก็เก็บงานได้ประมาณหนึ่งแล้วถ้าลูกค้าท่านใดสนใจยังสนใจรถการ์ดอยู่นะคะตอนนี้ก็มีอยู่หลายคันให้เลือกคันที่
ครับ แล้วก็
ค่อนข้างพร้อมนะตอนนี้ก็จะมีคันที่อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็10ล้อดัมการ์ดนะตอนนี้เราก็มีอยู่ทั้งหมด2คันด้วยกันไว้เดี๋ยวคลิปหน้าแปมจะรีวิวให้ได้ชมกันนะคะว่า10ล้อดัมการ์ดที่เรามีอยู่มีคันไหนบ้าง ที่เห็นหลักๆเลยตอนนี้ก็คือคันนี้
สองคัน ครับผม
เพราะอีกคันหนึ่งกระบะ3มิตรอยู่นู่นนะไม่สามารถเดินไปได้ไกลมาก
เดี๋ยวถ่ายแบบ ราคาพิเศษพิเศษนะโลโลไหม
ได
อยู่นานแล้วนะ
้ก็เดี๋ยว เป็นเคสๆไปละกัน จบเป็นคันๆไปแล้วกันเนาะ สำหรับลูกค้าที่หารถดัมการ์ดอยู่นะคะ ตอนนี้มีอยู่2คันด้วยกันมีคันนี้เป็นกระบะมิเนียม แล้วก็อีกคันนึงจะเป็นกระบะ3มิตรนะคะ ลูกค้ามีอยู่2คันเท่านั้น
ครับผมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวให้ดู
ใช่แล้วค่ะ ก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแปมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ